ดาว ติ๊กต็อก ผู้ติดตามเกือบ เจ็ด ล้านทำคลิปอาการหลังดูข่าวบันไดเลื่อน เจอทัวร์ลง make fun สนุกเกินเบอร์ ตลกไม่เข้าเรื่อง ไม่นึกถึงจิตใจเหยื่อ งานนี้สาวลบคอมเมนต์รัวๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้ค่ะมีที่มาที่ไปมาจากกรณีอุบัติเหตุผู้โดยสารหญิงโดนทางเลื่อนสนามบินดอนเมืองดูดขาขาด แล้วก็ถือเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ และล่าสุดค่ะได้มีดราม่าบนโลกโซเชียล เมื่อดาว ติ๊กต็อก ชื่อดังมีผู้ติดตามมากกว่า หกจุดแปด ล้านคน ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบันไดเลื่อน โดยระบุในวิดีโอนะคะว่าอาการหลังดูข่าวบันไดเลื่อนค่ะโดยในคลิปนะคะจะเห็นว่าเธอเนี่ยขึ้นลงบันไดเลื่อน พร้อมกับทำท่าทางหวาดระแวงลุกลี้ลุกลนระหว่างที่ยืนขั้นสุดท้ายของบันไดเลื่อน แล้วก็ยื่นเท้าออกไปแตะปลายบันได หรือว่าจะเป็นการยืนตรงซี่หวี พร้อมกับนำมือเนี่ยไปแตะพื้นบันไดเลื่อนไปมา นอกจากนี้นะคะยังมีการใช้เสียงเพลง แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงที่ให้ดูออกมาเนี่ยเป็นเรื่องราวชวนตลก เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
อาการหลังดูข่าวบันไดเลื่อน
ปรากฏว่าทางเลื่อนมันยุบตัว
หลังจากชาวเน็ตได้ชมวิดีโอค่ะ หลายคนก็มองว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสม เป็นการนำเอาเรื่องซีเรียสมานำเสนอในเชิงขำขัน ราวกับไม่นึกถึงจิตใจของเหยื่อและครอบครัวของเหยื่อที่ผ่านเรื่องกระทบจิตใจมา หากทางครอบครัวของเหยื่อเนี่ยเข้ามาพบเห็นคงจะรู้สึกแย่ไม่น้อยเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะการกระทำท่าทางต่างๆภายในวิดีโอเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำขณะใช้บันไดเลื่อนค่ะ หลายคนก็กังวลนะคะว่าถ้าหากว่าเด็กๆได้ชมคลิปนี้จะเกิดการเลียนแบบขึ้นมาค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนนะคะได้เข้าไปคอมเมนต์ตักเตือน แต่ทว่าดาว ติ๊กต็อก คนดังกล่าวก็ไล่ลบคอมเมนต์แล้วก็บล็อกคนที่เข้ามาเตือน จึงยิ่งทำให้ดราม่าเรื่องนี้เนี่ยระอุขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ด้าน Twitter r e s c o ค่ะได้นำคลิปนี้ไปโพสต์นะคะ แล้วก็บอกว่าขออนุญาตนะคะ แต่ฝากดู account ดาว ติ๊กต็อก ท่านนี้หน่อยว่าเอาเรื่องซีเรียสมาทำเป็นเรื่อง make fun มันเกินไปไหม พอมีคนเข้าไปเตือน คุณเธอก็เลือกจะลบคอมเมนต์แถมบล็อกไปเลยจ้ะ นอกจากนี้ยังทวิตเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ตอนแรกจะปล่อยผ่านไป แต่พอเห็นนางลบเม้นต์พวกที่เข้าไปคอมเมนต์เตือน รวมถึงเลือกที่จะบล็อก เลยอยากให้นางได้รับบทเรียนบ้าง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสักเอามาทำแต่คอนเทนต์ อยากให้นางนึกถึงจิตใจของครอบครัวที่กำลังพบเจอกับปัญหานี้บ้าง ถ้าเข้ามาเห็นมันจะแย่แค่ไหน นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้าไปถล่มรัวๆเลยค่ะ โดยบอกว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยน่าจะคิดได้นะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันอันตรายกว่าอุบัติเหตุอีกนะ มันน่าจะโดนเอาบ้าง แหมไม่ค่อยชอบเวลาใช้เอฟเฟกต์พูดเสียงแหลมๆกับบางกริยาอยู่แล้ว พอมาเห็นทำคลิปแบบนี้อีกยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ค่ะ ถึงตอนนี้ดาว ติ๊กต็อก ท่านนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือว่าลบคลิปออกไปแต่อย่างใดค่ะ ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter อินสตาแกรม YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ